วิธีใช้ AI ใน Canva ขยายพื้นหลังภาพง่ายๆนะคะ มาที่งานแบบนี้นะคะ เลือกรูปที่เราจะใช้งานขึ้นมานะคะสมมติว่าใช้รูปนี้ สังเกตไหมคะว่าพื้นที่เขาเป็นแนวนอนเนาะเราถ่ายมาดึงยืดละนะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่เหลืออยู่นะคะ บนล่างหรือจะเอาลงข้างล่างก็เหลือข้างบนอย่างเงี้ยนะคะ วิธีการแก้ไขจะให้รูปมันเต็มในสัดส่วน 1 ต่อ 1 ซึ่ง Facebook ชอบหรือ IG ชอบเนี่ยนะคะ เราอาจจะต้องตัด crop บางส่วนออกพื้นที่บางส่วน ซึ่งอาจจะเป็นวิวเป็นพื้นหลังที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบอยากคงเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะแต่ต้องตัดออกเพราะมันดึงยืดได้ไม่เต็มนะสมมตินะคะอ่ะทีนี้วิธีการแก้ไขง่ายๆนะคะ ซึ่งวันนี้เรามี AI ตัวหนึ่งนะชื่อว่า Magic Expand นะคะอยู่ใน Canva นะคะซึ่งจินจะพาทำวันนี้อ่ะกลับไปที่รูปเก่าก่อนสัดส่วนเดิมนะคะ ดึงมาแล้วตรงเนี้ยนะคะโอเคนะเสร็จแล้วทีนี้ให้เราไปที่นะคะเครื่องมือข้างล่าง อันนี้หน้าจอมุมมองผ่านมือถือนะคะ เลื่อนไปเลือกคำว่า Magic Studio ก่อนนะคะ Magic Studio ซึ่งในนี้ก็จะมี AI หลายตัวนะคะ และตัวที่จะใช้ขยายพื้นหลังนะคะ อยู่ในนี้ก็คือชื่อว่า Magic Expand นะตัวแมงทับเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะกดเข้าไปเลยนะคะพอเรากดเข้ามาเราจะมีพื้นที่เห็นไหมคะ ให้เต็มแบบอิสระไหมคือเต็มหรือว่าเต็มทั้งหน้าหรือว่าแบบไหนให้เติมแบบไหนนะคะเราก็เลือกนะคะคำสั่งว่าเราจะให้เขาเติมพื้นหลังค่ะแบบไหนบ้างอันนี้เดี๋ยวจินเลือกคำอิสระแล้วกันเนาะนะคะโอเค เลือกอิสระฟึบแล้วก็กด Magic Expand เรียบร้อยนะคะ รอนะคะให้ AI เขาประมวลผลเพื่อที่เขาจะขยายสัดส่วนพื้นที่นะคะของพื้นหลังค่ะของเรานะมาลองดูกัน ซึ่งแต่ละครั้งที่เขา gen ออกมา AI ของ Canva เขาจะ gen มาให้ 4 รูป แล้วเราเลือกเอารูปที่ดีที่สุดเนาะนะเดี๋ยวดูกันนะคะ รอสักครู่นะ เอาละมาหรือยังคะ มาแล้วนี่นะคะเห็นไหมเขาขยายให้เลยนะคะ โดยที่รายละเอียดของพื้นหลังไม่หายไปเห็นไหมนะคะ ด้านซ้ายด้านขวายังอยู่ แต่ว่าเต็มพื้นที่สี่เหลี่ยมเลย มีพื้นที่ข้างล่าง นิดนึงนะที่เพิ่มมานะคะ แบบนี้อ่ะเราลองเลื่อนมาดูค่ะมีสี่รูปข้างล่างเราอยากได้รูปไหน อันไหนชัดนะคะ หรือเราจะให้เขาทำใหม่ก็ได้นะ เห็นไหมคะ โอเคไหมนะ ประมาณนี้นะคะทุกคนนะฉะนั้น AI มาแล้วทุกสิ่งอย่างง่าย พร้อม support ให้เราเติบโตนะ อย่ากลัว AI และอย่ากลัวการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะคะ อะไรที่มันเป็น trick เล็ก ๆ น้อยๆแล้วเราต้องเรียนรู้ใหม่ เริ่มเรียนรู้ เริ่มลงมือทำแล้วก็พยายามฝึกนะทำซ้ำนะในสิ่งที่เราต้องการเนาะบ่อยๆ ซ้ำๆอ่ะทีนี้เราก็จะแต่งภาพนะใส่ข้อความนะเราก็มาเลือกข้อความใส่แบบนี้เหมือนที่เราเคยใช้งานปกติ โอเคไหมคะนะแล้วก็แก้ไขข้อความแล้วก็เนี่ยค่ะการผลิตในส่วนของรูปภาพคอนเทนต์นะโอเคนะไปแล้วค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ